เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำว่า flushing gear หรือเคยได้ยินแต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ทำงานยังไง แล้วมันดียังไง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบง่าย ๆ เลยครับ การ flushing เกียร์เนี่ยก็คือการล้างระบบเกียร์และเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบเต็มระบบครับ ไม่ใช่แค่ถ่ายของเก่าออกเติมของใหม่เข้าเหมือนที่หลายคนเข้าใจ แต่มันเป็นการทำความสะอาดแบบลึกถึงรากถึงแก่นเลยทีเดียว ขั้นตอนแรกเราเรียกว่าการฟอกครับ คือจะดูดน้ำมันเก่าออกจากเกียร์ แล้วเอาไปกรองในเครื่อง flush ตัวกรองนี้ละเอียดมากครับ กรองได้เล็กถึงระดับ สิบ ไมครอน ใช้เวลาราวๆ ยี่สิบ นาที เพื่อให้สิ่งสกปรกที่หมักหมมในระบบเนี่ยมันหลุดออกมาให้หมด พอฟอกเสร็จก็มาถึงขั้นตอน flush รอบนี้จะใช้น้ำมันใหม่ ดันเข้าไปแทนน้ำมันเก่าออกมาจนหมด ทำให้เราได้น้ำมันเกียร์ใหม่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียร์ก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ลื่นขึ้น เปลี่ยนเกียร์ได้ smooth ขึ้นครับ ซึ่งถ้าเทียบกับการถ่ายน้ำมันแบบเปิดน็อตทั่วไป บอกเลยว่าคนละเรื่องเลยนะครับ เพราะเปิดน็อตมันถ่ายออกได้ไม่ถึงครึ่ง น้ำมันใหม่ที่เติมเข้าไปก็ต้องไปผสมกับของเก่าที่เหลืออยู่ในระบบ ซึ่งมันค้างอยู่ตามอ่างเกียร์ เหมือนเราเติมน้ำใหม่ลงไปในถังน้ำเก่า โดยที่ยังไม่ล้างถังนะครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังลังเลอยู่ ก็บอกเลยว่าอาจจะพลาดโอกาสทำให้รถของคุณมีเกียร์ดีๆ เปลี่ยนลื่นๆ ขับสบายๆ เอานะครับ แวะมาที่เพิ่มสินคาร์เซอร์วิสได้นะครับ เราพร้อมดูแลรถของคุณให้ดีที่สุดเลยครับ และสุดท้ายนี้ ถ้าหากไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆ ความรู้ดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากทางเรานะครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at pscar หรือโทร ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า หก สอง สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง สอง แปด เก้า